จากพุละ
กินน้ำได้
คุณจิราลาจากพุละเสียมา มุกดาหาร เมืองเส้นทางกับซีเลนพี่น้องครับโอ้ ทางเขาเจ้าเฮ็ดดีแท้ นะครับเฮ็ดดีเส้นตรงแล้วก็ซีเลนตลอดนะครับ
ฟ้าก็แจ่มใส
เอ่อท้องฟ้าก็แจ่มใสดีนะครับอันนี้ก็บรรยากาศนะครับ สอง สองข้างทางนี่ก็ มีแต่ป่ายางครับพี่น้องโอ้ยเขาเจ้าอุดมสมบูรณ์แท้ๆเด้อ
ป่าอยาก
พี่น้องทาง มุกดาหารก็ได้
คุณสกล ครับสวัสดีครับประสันคุณสกุล
สวัสดีครับคุณสกุลครับก็ขอบคุณหลายๆที่มาทักทายเด้อ
เขามาก่อนหมู่เลย
เออมาก่อนหมู่ ไปผมก็ไปถวาย ทอดกฐินนำเพิ่นอยู่อำเภอใช่ไหนก่อน
ใช่ว่า
ไชยวานแล้วก็เข้ามาก็สิไป อ่า
เขมราฐ
เขมราฐนะครับเขาสิ มืออื่นก็เป็นมือถวายกฐินที่กันไปร่วมเพิ่นนะครับ อ่ากำลังเดินทาง
คุณตะวันพลชาสวัสดีครับคุณตะวัน
สวัสดีครับคุณตะวันครับดูบรรยากาศนะครับฟ้าแก้งจังปังอีหลีเด้ บรรยากาศดีดีพี่น้องไป
ว่าเสียงชัดเจนมาถามพี่น้องคุณ
อ่า จัก ถนนก็ดีเสียงชัดเจนบ่ภาพชัดเจนบ่พี่น้องเด้อ
รายงาน
เออจะว่างสิมันเกิด ภาพมันจริงของเองของเองกันแล้ว
ว่าติว่าของอัตโนมัติ
ฮะ
ได้
อันนี้ ครับพี่น้องอากาศ ยืดใส่กันแล้วแต่เด้อคนมีว่างก็มาทักทายกันเนี่ย มีโอกาสมีเวลาว่างๆมา
ทักทายกันคือบ่คนเดียว
เออ นะ ออกคนเดียวล่ะเพิ่นเขามาซ้อมเพิ่น ครับพี่น้องกับ ใกล้จะได้ลงเกี่ยวเขาแล้วล่ะครับแต่ว่าเพิ่งขี่รถมาเห็นสองขอบ ข้างอะไรก็เห็นมันงามถนนดีเห็นไหมครับ
อ๋อคุณตะวันว่าอยู่จังหวัดเลยมืดมากว่าซั่น
เอาฝนตกบ่
คืนนี้ฝนตกเบิดคืนได้อยู่อั่นท่าน
แม่นอยู่สมุทรท่านบ่
คนงานว่าเข้าบ่ได้อยู่เด้
อ๋อ เออบ่ได้อยู่เด้เมื่อวานครับ ครับมานี่
เลยมืดแต่ว่าเมื่อกี้นี่พิมพ์พาเดินทางไปทางพุ่นก็ว่าฝนกำลังสิตกว่าซั่น
แยกแยกกันเลยเนี่ยหลังจากว่า ทอดกฐินแล้วว่ากับพิมพ์ผ้าก็แยกกัน กลับไปเง่า
ยาว
เง่านายากเง่าลูกหยีนั่นละเลยอื่นเลยอื่นเล่าเง่านายาก
ยาวอะ ยาวอีหยังเป็นบ้านแพ้
กับพุทธบันแพงนั่นล่ะถ้าเราไปอยู่บันแพงนั่นล่ะ
สวัสดีครับอ้ายใหญ่ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยเด้ออ้ายว่าซั่น
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณกาย ร่ำรวยเด้อ
อ๋อคุณตะวันนะว่าฝนตกว่าซั่นฝนตกครับว่าซั่น
ฝนตก โอ้ยเอาฝนยังดีอยู่เนาะทั้งฝนก็ได้
ปกติตูนผู้กำลังติดตามเขา
<laughs> มาบ่เป็นละ เออก็ธรรมดาละไฟธรรมชาติ
เดี๋ยวกำลังตกอยู่ครับว่าซั่นเด้อ
พี่น้องเบิ่งถนนข้างหน้าถนนเบิ่งถนนทุกคนโอ้ย ตะอ่อนครับบ้านเฮาเมืองเฮามันเจริญดีๆเด้
โอ้ย
อ่า เอาแล่นขึ้นร้อยแล้วตำรวจจับซะนี่ก็ได้ ฮะ ครับเห็นทางมันซื่อดีก็สิให้แล่นตั้งแต่ซ้ำเก่ามันก็บ่ฮอดให้เป็นแล้วเว้ย
อาจารย์อาจารย์นั่งให้ไปหอดตะเวน
อาจารย์ทั้งหมดเบิ่งให้ถ่าได้บ่เนี่ยโทรตั้งแต่มื้อเช้าเลยแหม
เจ็ดโมงเช้า
ตั้งเจ็ดโมงเช้าพุ่นแหมออกเดินทางไปเดินทางไปอยู่อาจารย์ม่อมก็ได้หาเราไปลงไปลงเพิ่นไปล่วงหน้าเลยนะครับไปล่วงหน้าเพิ่นมาแต่เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเนาะอาจารย์ม่อมเราอยู่ในอยู่วัดหัวใหญ่ผู้ใด
มาจากวันเลยอีกแน่เด้อมาสั่งคุณตะวันมา
โอ้ยก็สิไปเรื่อยฮะล่ะพี่น้องแถวจังหวัดเลย
บอกคุณตะวันจะไปหาอยู่
อ่าสิไปหาอยู่
ขอบคุณหลายๆเนาะคุณตะวันเนาะที่ชอบเข้ามา
อ่า ครับครับขอบคุณหลายๆครับเอาบรรยากาศดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆนี่แหละครับสองข้างทางเสาไฟโอ้ยเจริญคักบ้านเฮาเมืองเฮาเนี่ยก็บ่น้อยหน้าผู้ใดโซนเอเชียนี่ก็ได้ถึง
จะเห็นเปรียบเทียบก็ได้หรอกคุณเห็น
โอ้ยคุณเหม็นสิมาเปรียบเทียบอิหยังเนาะคนละอย่างคนละโลกเลยล่ะอ่าบ้าน
นี่อย่างนี้กระท่อมพินแคนสวัสดีให้กำลังใจ
ขอบคุณครับกระท่อมพินแคน
กำลังใจ
อืมโอ้ยผู้เขาลงเลยก็จุ่มคุมเลยวะ
ตัวหนา
อืมคน
จะเฮ็ดออกดีให้
เนาะแดดตอนแลงแดดตอนบ่ายพี่น้อง
แต่ว่าเฮาหันหลังให้แดดก็จะเป็น
เอาหันหลังให้แดดบ่ได้บ่ได้สู้แดดนะ
ถ่ายภาพออกมาก็สวยอย่าง
อ่า
ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้ามันสวยภาพสวย
ครับ แม่นก้อนจีฟ้าก็เป็นโกนเป็นโงนดีดีคนนี่คือการเดินทางพี่น้องครับจากบ้านผมนี่มาฮอดเขมราฐนี่เกือบ
ใช่สับ
เกือบหกร้อยกิโล
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่ากำลังกำลังเนี่ยเดินทางยังบ่ฮอดเท่าปานนี้นะพอบางครั้งบางคราวมันก็เฮาตั้งใจมาเอาบุญทำบุญแล้วไกลปานใดก็ต้องมาในเมื่อเพิ่นอยากให้มาร่วมบุญ
โอ้ข้างหน้าเนี่ยเขาเป็นสัตว์
โอ้งามจังเลยพุ่นกับขี้ฟ้าแม่งามคักเนี่ยเออไปส่งเจ้าฟ้าออกก่อนไปแล้วเด้อ
จะมาเล่นดีว่าเขาถ่ายคลิป
แม่นแต่ก็ก็เล่นร้อยเขาเจ้าก็เล่นร้อยกว่าพุ่นนี่ก็ได้สิว่าก็สิสืบจับแต่เฮาล่ะบ่
สวัสดีคุณชาไปก่อนเด้อครับเดินทางปลอดภัยเด้อว่า
โชคดีเด้อตะวันพลชา
ขอให้วันนี้ถูกลอตเตอรี่เด้อครับ
พุทธวาเนี่ยเถาะสาธุเด้อเช่นกันทั้งมวลก็ได้คือโชคดีโชคเข้าข้าง
สิบ่ถืออยู่บ่เบิดปีสี่ศาสตร์บ่เคยซื้อจักเที่ยจนสิสิ้นปีแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ซื้อก็ยืมเงินตาพร้อมได้ซื้อ
ยืมเงินตาพร้อมใช่ ใส่เราไปละใส่แล้วตัวเนาะ
ตัว
ม่อนใส่วะ
ตัว
ทำท่าลืมตัว
มันถือเลข
<laughs> เออเอา
บ่ถือก็แล้วไป
<laughs> บ่ถือกะตีกินไปเลยบ่ โอ้โหเฮ็ดบาปผู้เฒ่าเนาะ ชีวิต นะครับศิลปินนะครับต้องเดินทางกันสิแหละครับพี่น้อง แต่ว่าซุมื้อนี่ก็ยังไคเพราะว่ามันบ่ได้ไปตลอดคือ ช่วงระยะเดินสายอยู่
โอ้ยอดซอนปลาเข้าบ้านนั่นเป็นเรื่อง
เอามันปีนี้บ้านเฮาบ่บ่ค่อยแล้งแต่ว่าก็มีส่วนแล้งอยู่ในทางไหนทางร้อยเอ็ดทางไหนนะครับ
เพราะมันก็ตกมาใส่อยู่ดอกเรื่องเขาเจ้าก็ได้เกี่ยวข้าว
ว่าว่าทางไหนทางหนองสองห้องบ่
ทางบ้าน น้องสาวอยู่
โอ้ทางคอนสวรรค์บ้านจอกคอนสวรรค์บ้านจอกศรีภูมิซั่นน่ะ ฟ้าแล้งพะนะเอ้า คันมันบ่ตกมาใส่ช่วงหลังๆนี่ ฝนบ่ตกทั่วฟ้า เอ้า มันคือนานฮอดแต่คำสิอีนี่มันไกลแล้วล่ะ
มันบอกเขามันคือบ่วางเลย
ฮะ
แต่ก็บ่เห็นมันบอก คำจะอีกเนี่ย
ก็จังว่านี่ตัวล่ะ มันบ่มันไกลแล้วบ่
เดี๋ยวเราไปคำชะอีเราไปไสต่อ
เจ้ายิงก็ไป
นิคมคำสร้อย
เออเดี๋ยวคงคำสอย
เราก็ต้องเบิ่งป้ายนิคมคำสร้อยนั่นเลย เพราะมันจะนาน หรือว่าเรากายมาแล้วมันก็คือบ่เห็น
ก็จังว่านี่สิ
ป้ายข้างทาง
มันก็เป็นมันก็เป็นตลาด แต่มันก็สี่สิบสองกิโลแล้วว่าอะไรเนาะ
สี่สิบสองกิโลฮอดเนาะ
ขอบคุณเลยพี่น้องเด้อที่มีเวลามาทักทายกันก็ได้ครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่ล่ะ โอ้ล่ะจีฟ้าแม่งงามให้พุ่น
งามยากกัน บ้านหนองอินหม่อน
ฮะ
บ้านหนองอินหม่อน เรียกว่าป้ายนั่นน่ะ
บ้านน้องอินหมอน ข้างหน้าเขาเขียนว่า
ถ้าสิฮอดนั่นเด้คำชะอี เข้าไปทางมุกแม่นบ่
แม่น
เข้าไปทางมุกเข้าตัวไปทางคำชะอีออกซ้ายเข้าจากอำเภอคำชะอีเข้าบ่เข้าอำเภอ
เอามาเขา เอาไปเส้นวง ย่านไกลหรือว่าอย่างดอก
ไปทางมุกนิคมคำสร้อย
เออบ้าน อันนั้นบ้านบ้านหมอเตี้ย เตี้ยเตี้ยหมอ เขาสิกลายไปที่ของความสวยเพื่อน เบิ่งอยู่บ่
ท่านได้เห็น
<laughs> เจียมือ
ซ้ายออกไปที่
หืม
ไป
มันมันบอกว่าอะไรอะ
มุกดาหารสามสิบเอ็ด
บ่แม่นเฮาสิได้พกมุกดาหารอยู่บ่ ฮะ
หกพันมุกดาหารก่อน
บ่แม่นนี่คงพันซอยไหม ว่ามันกลับไปทางพุ่นบ่
เดี๋ยวตั้ง
กลับ
จี พี เอส ก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมบ่ได้ตั้งดอกเราต้องผ่าน อ่ะ เดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ขอพี่น้องตั้ง จี พี เอส ก่อน ขออนุญาตตั้ง จี พี เอส ก่อนเด้อค่ะเด้อ ปิดก่อน
ปิดก่อนปิดก่อน